ตาม สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้มารอดัก ซุ้มหลังคาเขียวนะครับผมไปรับซุ้มหลังคาเขียวนูน
ยังไงครับ
ใครมาครับผม
เต่าเต่า
โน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 
เต่าโนโนเฮ้ยเฮ้ย มารับมารับ ฮะ บัวไหน
ไม่เป็นไรครับรอรับตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนี้ไปรับนาโนก่อนนะครับ
นาโนก่อนก็ได้
ไม่รีบเฮีย
ไม่รีบเฮ้ย
มาแล้วครับ
ไปชนงานก่อนโอ้ยสูง สูงไปสูงไป
เอาแล้วครับ
สูง สูงไป สูงไปสูงไปสูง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 ยกสูง
ยังนี่สูง
สูง ยกสูง
บนสูง
ว้าว
อีสูงยังคนละสูง
เป็นชนงาครับชนงา
โอ้ยบ่คือเลย
เออ
คนละสูงกันบนสูงยกสองขาสูง
ยกยิงยกสูงยกยิงยกเลยเนี่ย
บอลรถมา
เอายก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 สูง
ขึ้นแล้วขึ้น
เฮ้ย
ยกขึ้น
เอา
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 โอ้ยมาเสื่อมกันทางข้างก็สูง
โอ้ จะไปโอ้
ยกขึ้นเอาสูงแล้ว ขึ้นขึ้นสองขาขึ้นสองขาขึ้น ขึ้นสองขาไม่ให้นั่งนี่ล่ะ
ตอนนี้พานมั่วแล้วครับผม
เอ็นอยู่เอาขึ้นแล้วขึ้นยกบนขาขึ้น ขึ้น
โอ้
ขึ้นนี่ขึ้น
เป็นไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น ขึ้น
เป็นไหม โอ
นัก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 โน
้ หนักตัวเอาเขาเวทยกสูง ยกสูง
ยายก็ขึ้นยายขึ้นหน้าโน่ไหม
สูง
เนี่ยเอาอีกเหรอ
โอ้โห
โอ้ยช่างกระเทยค่อยก็บอกออก ค่อยก็บอกออกแม่อยากเสริมเขานี่แม่โอ้ตาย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 มาแล้วมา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 
ไป ว่าจะไปรับพี่บัวนะครับ
นี่ว่าอยู่นี่แล้วออกมาเลยจะออกมาแล้ว
ไอ้บอลนู่น
ไม่บอก
เอาทาง
ถึงนี้แล้วเห็นเข้าถึงนี้แล้วมา
ครับก็มารับนาโนก็แล้วกันนะครับ บัวเขาว่าไปคนละทางนี่แหละ
โอ้ว่าใหญ่ส้นง่ายจังน้อยอยากเสียบักตาใครรู้ไปไหนนะเห็นไหมส้นง่ายยังอยู่
เดี๋ยวฝึกชนงานแล้ว เพื่อได้ออกงานเลย ตีได้คุ้ม ว่าให้ ยกสองขาส้นกันไหม
บ่ได้หรอกมันยกมาขึ้น
บ่
นะให้ยกมึงง่วงซื้อนี่ได้อยู่
แม่นบ่
แมน
นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานได้ยัง ไม่มีตัวช่วยเลย
อุ้ยมาแล้วครับมือ
มาแล้วนู่น
นู่นพี่โบอยู่นู่นแล้ว
ไปตามไป
มาแล้วครับทางนู้นนู่น
โอ้ย
ฮ่าฮ่า จะไปหยิบหญ้ามากินแล้วนะ
ไม่พยายามนะครับ ฮะ เงียบก่อน
ถ้าสิ้นเดือน
เลยครับ
ถ้าสิ้นเดือนนี่ละ
เย้
สิ้นเดือนนี่ละ
ของแท้
สิ้นเดือนนี่วันที่ 2นี่ละ
ฮะ
ของแท้
กล้าแซนบ่กล้าแซนบ่
นี่ละ
นี่น่ะพูดอ่ะ โอ้ พูดอาจารย์เลยเหรอเฮ้ย
เย้
สุดยอดสุดยอด
มันชุด
บอมกีฬาจีเนี่ย โอ้ ทางแฝดบ่นี่ เป็นทางแฝดเมื่อกี้นะครับ
จะนู่นพิเศษมาได้เรานอนวนเองนักลงบุญ
แม่นบ่
นักลงบุญในที่นี่นักลงบุญใน
ได้ตัดไหมประมาณ
ตัน7 80
เฮ้ย
ครับ
อ๋อ
เข้าไปถึงตันเนอะ
ไม่เท่าไหร่
เป็นพอตัน
เอาดิ
เป็นทุนบางเนาะ
ดูนี่คุณเต็มที่
มันเต็มอ้วน อันนี้ก็ติด900 กิโล
ตัน7 80มาสั่นโอ้
นี่ครับผมซุ้มเขียวแล้ว มาเจอบัวเขียวได้จอดอยู่
เดี๋ยวบัวเขียวแทนเราจะชนกับ พี่บัว
มันเอาบนเขียวเขาเพื่อนเลย
ไปแห่งานนะบ่ ไปแห่งานนะบ่
ไม่เจ๊ไปใช่ไหม
อ๋อวันนี้นะ เจ๊ไหน
เจ๊ใส่เจ๊เรา
โอ้จะใส่รถไปเลย มาพี่เอาพี่ก่อน
เข้าไปแล้ว
เอาโชว์หน่อยลุง ลุง ไม่เอา สวัสดีครับ บ๊ายบายลุง บ๊ายบาย เอาเจิมรถให้หน่อย มานี่มานี่มา เจิมรถให้พี่บัวก่อน มีโชคมีลาภเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วย กันทำ
ว่าแม่นแม่น
บัวสูง เฮ้อ เฮ้อ
ไหนไปแทงเขาเลยไหนโอ้ย
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อบัวสูงเฮ้อ เฮ้อ เอเลฟเฟนไทยแลนด์จงเจริญนะครับ มันหมานนะครับผม
มาแล้วครับถึงซุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้พี่บัวกำลังอาบน้ำ มีเจ๊ไผ่นะครับวันนี้โล่งมากครับ
ว่าไงครับผมสองหนุ่ม
เย้
เราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะสู้กับท่านแล้ว
เย้
ตายแม่งครับ
ถึงแล้ว
ก็ถึงวิสาสะจริงเลยนะครับก็พี่บัวใจดี ตรงเพชรไม่สนใจนะครับ
โอ้โหดูกองยาพี่บัว เหยียบเลย ไปแล้วบอย ว่าไงครับผม ว่าไงครับเย้ <laughs> ตอนนี้ก็พี่บัวอาบน้ำอยู่นะครับอ๋อพอแล้วจะทำแบบนี้ไว้
เอาไปมา
อยากไปเล่นกับพี่บัวนะครับผม
อาบน้ำกับพี่บัวไหม
มาแล้วครับผม
ไปแล้ว คนหัวจะไปทำความสะอาดนะครับ
นะครับ จะไปเก็บขยะนะครับ
เอาละ ได้ทีแล้ว
เอาอีกแล้วครับผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำไม
โอ้หัว หัวจะได้งามตัว ฮะ อุ้ยได้งามตัว
ดูครับผม ขึ้นเหมือนเดิมหญ้าไม่กินนะครับแน่แน่ทองเพชร ตาไม่กินหญ้านะครับ ขึ้น โอเคครับผม
โอเค ดีแล้วครับแม่
หญ้าไม่กินนะครับ
แล้วก็เป็นวิธีคลายเครียดของน้องๆช้างนะครับ
อัดปลากระป๋องเรือทองเพชร นี่อ่ะนี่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 
เก่งแล้วชำนาญเลย ชำนาญแล้วนอนลงนอนลงบัวให้น้องเล่นด้วยเอานอนลงนอนลง นอนลง นอนลง
เป็นวิธีการหลอกล่อนะครับ
ได้โอกาสแล้ว
ไปเราเพชรขึ้น
เอาละเอาละ โอ้ มีความสุขนะครับเนี่ย
ดึงยาไปกินด้วย แพง เอาละเอาละ
เอาละ เอาละเอาละเยี่ยม
เอาละเหยียบ สุดยอด
เฮ้ยชื่นใจชื่นใจไวๆ
ชื่นใจอู
ชื่นใจไวๆ มาเพชรเพชรมานี่มานี่เราลูก มานี่ ไป
มาครับมา
จะกลับกันแล้วแล้ว ได้ของฝากนะครับ นี่คือของฝากจากพี่บัว
ต้องรีบจับนะครับได้โอกาส
ได้โอกาสแล้ว เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเอาสูงมันโชว์สองขา เอา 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 โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอไม่ได้จิ้มเนื้อบัดนี้ เอา
ยกสูงเร็ว
เอายกสูง สูง เอาหนึ่ง
เอายังไงยังไงมันยังไงมันยังไงยังไง
โอ้โหใจอ่อนแล้ว
โอ้ กว่าจะยกได้นี่ต้องลุ้นตั้งนานนะครับเจ้าของนี่ลุ้น
มา ถึงมา
โอเคครับผม
เจ๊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 
มาละ
เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊
ไปไหนเอาเลยครับผม คนรู้จักนะครับ น้อง
วาลินมาแล้วนะครับนี่
คนนี้คุณได้อะไรมาเยอะ น้องบ่ ไปขึ้นรถเลยเรา รถดีกว่า น้องนะลูก มา มา ขึ้นรถมาดิขึ้นรถไหมถอย มา เอาขึ้นรถไปกับแม่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยพลอย มา ไม่ขึ้นครับผม
บกขึ้นแล้วบกขึ้นแล้ว
เขาเคยขึ้นแต่แบบนั้นแล้ว
อยากขึ้นแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย
ช่องพาย ทองเพชร
บ๊ายบาย